อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผมตอนนี้ครับ
เป็นไงบ้าง ไม่ดี
2 3ครับ
เครือข่ายทหารผ่านศึกตำบลเฉนียงครับ
จะได้ไม่ถามชื่อ
เป็นเพื่อนกันเยอะเลย
ครับผม
ผ่านศึกอำเภอปราสาท นำคณะมาเพื่อต้อนรับท่านและเยี่ยม ทหารผ่านศึกป่วยครับ
ได้ค่ะได้
เป็นไงบ้างครับแข็งแรง ไหวอยู่ วันคุยกับใครเนี่ยคุยกับพี่ทหารสุรินทร์มีของมามอบนะครับ สวัสดีครับ ผมไว้
เอาออกไม่ได้
ภาพนะครับ1 2 3ครับ
เงินเป็นล้านเป็นแสน
ติดแล้วใช่ครับถ้าไม่ทำมันจะติดกว่านี้อีก ก็ต้องเริ่มเพราะว่าถ้าไม่ทำอาจจะปวดหลัง
ใกล้ใกล้ใกล้3ครับ
นี่7273ดีครับสวัสดีครับ มากันเข้มแข็งเลย โอ้สวัสดีครับโอ้ยนักรบไทย เนี่ยยิ้มหวานเลย นักรบไทยยิ้มหวานเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ แข็งแรงแล้ว
รออย่างนี้แหละ
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
เดี๋ยวไหนเรา ไหนยายอึ่งตายแล้วนะ